นะอันนี้เป็นขนมปังเผือกที่แม่อยากกินจริงๆเพราะว่าไปไหนไม่ได้นะคะช่วงโควิดนะคะ มันร้อนมากนะคะท่านผู้ชม แล้วก็เนี่ยนะคะพี่ปูทำแบบง่ายๆนะคะ ท่านผู้ชมคงอยากดูเนื้อในนะคะจริงๆก็ไม่อยากให้เสียรูปทรงนะแต่เอาซะหน่อยนะจะได้รู้ว่ามันน่าทานไหมนะคะขนมปังเผือกของพี่ปูนะคะอู้ยร้อนมากเลย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกินกับปูบายกฤษณานะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ
ผู้ชมคะมีความอวดนะคะพี่ปูอวดนะคะอวดที่นวดขนมปังนะคะเพราะว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะคะลูกขยันหาอะไรมาให้ทำจังนะคะแม่ก็อ่อนกำลังก็ต้องซื้อเครื่องทุ่นแรงสิคะวันนี้พี่ปูจะชวนทำขนมปังเผือกอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมคะพี่ปูบอกแล้วนะคะว่าพี่ปูมีเครื่องนวดนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากกินขนมปังอะไรนี่บอกเลยนะคะพี่ปูจัดง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะนะคะแม่นะคะไปไหนไม่ได้นะคะช่วงนี้โควิดนะคะเกิดความหิวโหยนะคะบอกว่าไม่มีขนมปังกินกับกาแฟเลยอะไรจริงๆพี่ปูไม่ถนัดเลยนะคะของพวกนี้ก็คือพอทำได้บ้างก็โอเคนะคะในเมื่อแม่อยากกินเดี๋ยวพี่ปูจัดให้มาดูซิว่าวัตถุดิบส่วนผสมของพี่ปูมีอะไรบ้างนะคะพี่ปูก็มีเผือกนะคะดูสิความอยากกินของแม่พี่ปูนะคะเขาต้มเผือกค่ะแล้วเขาก็บอกทุกวันเลยค่ะว่าเผือกมีนะเผือกมีนะแล้วเราจะไม่ทำได้อย่างไรล่ะคะแล้วพี่ปูก็ได้เผือกมา200กรัมนะคะพร้อมไข่ไก่1ฟองนะคะพี่ปูมีกะทิ80กรัมนะคะแล้วก็ยีสต์แห้งนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะใส่ไว้แล้วนะคะ ส่วนน้ำตาลทรายเนี่ยนะคะพี่ปูจะใช้65กรัมนะคะ แล้วพี่ปูใช้แป้งขนมปังเนี่ยนะคะ250กรัมค่ะ แล้วก็ยังมีเนยเค็มนะคะเนยเค็มอีกเท่าไหร่เอ่ย40กรัมค่ะ ไปทำกันเลยนะคะโอ้ แหมเกือบลืมนะแม่ พี่ปูยังต้องใส่นมผงไปอีก3ช้อนโต๊ะนะคะพี่ปูก็ใส่นมผงนะคะ3ช้อนโต๊ะนะคะลงไปในแป้งขนมปังของพี่ปูนะคะ น้ำตาลทรายนะคะใส่ลงไปเลยนะคะในส่วนผสมของของแห้งนะคะ แล้วก็ยีสต์นะคะ ตรงนี้ พักไว้ก่อนดีกว่าทีนี้มาดูกะทิในส่วน80กรัมนะคะพี่ปูก็เอาอัญชันมาโยนเล่นๆนะคะโยนไปนิดหน่อยนะคะให้มันออกม่วงๆนิดนึงเพราะว่าเผือกแม่พี่ปูนะอาจจะไม่ออกสีนะคะเราก็ไม่ได้เน้นสีมากนะให้มีสักหน่อยๆนะคะโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อสีมาผสมนะคะใช้ธรรมชาติของเรานี่แหละ ทุบไข่ใส่ลงไปเลยนะคะพี่ปูชอบความเร็วนะคะเผือกเลยลงไปอยู่ในเครื่องปั่นพร้อมอินทผลัม50กรัมนะคะพี่ปูก็ใส่ส่วนผสมที่พี่ปูคนลงไว้แล้วเนี่ยนะคะก็คือส่วนผสมของของแห้งเนี่ยนะคะลงไปก่อน และพี่ปูก็ใส่ส่วนผสมของเผือกที่พี่ปูไปบดมาพร้อมอินทผลัมนะคะคือเพิ่มเติมเพื่อสุขภาพไปนิดหน่อยนะคะในตัวอินทผลัมเนี่ย แต่จริงๆถ้าคนไม่ชอบหวานนะต้องลดน้ำตาลลงนะคะอันนี้รสชาติต้องไปปรับเอานะคะ คงบอกกันได้ไม่ทั้งหมดนะคะ พี่ปูใส่เนยไปเลยก็แล้วกัน นวดครบนะคะ15 นาทีเดี๋ยวเรามาเช็คซิว่าเขาเป็นฟิล์มหรือเปล่า ฟิล์มไหมล่ะ ก็น่าจะฟิล์มนะพี่ปูว่านะคะขนาดนี้นะคะเดี๋ยวพี่ปูจะพักแป้งไว้ขึ้นพักไว้ในหม้อนี่นะคะเมื่อกี้ก็จะทำแบบนี้แต่ปรากฏว่าวันนี้พี่ปูทำขนม2แบบใช่ไหมโฮลวีตกับแบบนี้ก็ต้องใช้เครื่องนะคะสรุปแล้วโฮลวีตต้องเอาไปพักที่อื่นนะคะ แล้วก็เผือกก็มากงที่พักเลยค่ะเราจะพักจนกว่าเขาจะขึ้นมานะคะท่านผู้ชมคะพี่ปูบอกได้เลยนะว่าแป้งขึ้นมาแล้วนะคะไม่ใช่ไม่ขึ้นนะคะ เราขี้เกียจเปลี่ยนภาชนะนะคะเดี๋ยวเราจะนวดอีกสักหน่อยแล้วก็ขึ้นรูปแล้วนะคะ พี่ปูก็ได้ขนมปังเผือกมาแล้วนะคะที่เราพักไว้จนแป้งขึ้นเนี่ยนะคะเราก็มานวดไล่ลมซะหน่อยนะคะพร้อม ขึ้นรูปนะคะที่เราจะไว้ทานนะคะ ดูสิมีเผือกเลยยังต้องใส่อินทผลัมอะไรก็ไม่รู้นะยุ่งนะพี่ปูเนี่ย ท่านผู้ชมคะวันนี้พี่ปูทำแบบง่ายๆแล้วนะขึ้นรูปอันนี้เพราะว่าพี่ปูเจอไปหลายขนมปังนะคะแล้วเผอิญกว่าวัตถุดิบพี่ปูจะได้ครบเนี่ยนะคะวันนี้วุ่นวายไงก็ไม่รู้พี่ปูเหนื่อยแล้วพี่ปูก็จะพอแล้วนะคะขึ้นรูปแบบง่ายๆเลยนะคะขนมปังเผือกที่แม่อยากจะรับประทานนะคะ แต่พี่ปูก็ใส่นู่นใส่นี่ไปอย่างที่ตัวเองอยากจะใส่นะคะไม่ปรึกษาใครค่ะ แหมเดี๋ยวนี้มีอ้อนนะคะออกไปซื้อของไม่ได้มีอ้อนนะคะว่าไม่มีขนมปังกินนะคะ เอาค่ะเดี๋ยวไปพักไว้สัก15 นาทีให้ขนมปังเซ็ตตัวขึ้นมาสักหน่อยนะคะปังเผือกพี่ปูมาแล้วนะคะพี่ปูก็ทานมข้นกับน้ำมันเนี่ยนะคะลงไปเลยนะคะพร้อมที่จะอบแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะหลังจากทานมข้นแล้วพี่ปูก็ใส่ ขนมปังของพี่ปูเข้าไปในเตาอบแล้วนะคะช่วงนี้โอ้โหวุ่นวายไปหมดแล้วนะคะเดี๋ยวปิดเตาก่อนเลยค่อยว่ากัน เฝ้ากันต่อไปนะคะท่านผู้ชม เตาใครก็เตามันนะคะ พี่ปูยังใช้ไฟล่างอยู่นะอยากให้ขนมปังสุกสนิทเดี๋ยวไล่ไฟบนทีหลังนะคะ ก็บอกแล้วนะคะว่าเตาใครก็เตามันนะคะสังเกตกันดีๆนะคะ ท่านผู้ชมคะคลิปขนมปังวันนี้ของพี่ปูเป็นคลิปที่ทุลักทุเลจริงๆนะพี่ปูบอกได้เลยนะคะเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยที่จุกจิกหัวใจเนี่ยนะคะเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวคนเรียกอยู่ตลอดเวลานะคะปิดคลิปง่ายๆกันเลยไหมอันนี้เป็นขนมปังเผือกที่แม่อยากกินจริงๆเพราะว่าไปไหนไม่ได้นะคะช่วงโควิดนะคะ มันร้อนนะคะยังร้อนอยู่แต่พี่ปูจะเอาออกจากพิมพ์แล้วจะได้ไปตั้งบนตะแกรงนะคะ เราก็เนี่ยนะคะพี่ปูทำแบบง่ายๆนะคะ ยายคงยิ้มแล้วนะคะยายเนี่ยนะคะที่อยากกินขนมปังเผือกของพี่ปูเนี่ยนะคะ ปูก็จะปิดคลิปในสภาพนี้แล้วนะคะว่าปิดคลิปกันเลยดีกว่านะคะว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ